สวัสดีค่ะเด็กๆชั้นม.2 ทุกคนพบกับครูส้มชนิดเรียนคณิตกับครูส้ม วันนี้ครูส้มจะพามาทำแบบฝึกหัดที่ 3.1 นะคะ หน้า 141 ลองตรวจสอบซิว่า AB ขนานกับ CD จริงหรือไม่นะคะ วิธีการตรวจสอบของครูส้มก็จะใช้ความรู้ที่เราเรียนกันไปแล้วใน EP ก่อนหน้านะคะ ในการตรวจสอบ นั่นก็คือครูส้มต้องสังเกตก่อนว่า ตอนนี้ครูมีเส้นตรง AB กับ CD นะคะ และมีเส้นตรง XY เป็นเส้นตัด จะเกิดมุมภายในและก็มุมภายนอกที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัด จาก concept นี้ครูส้มจะใช้ concept ของมุมภายในและมุมภายนอกที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัด จะต้องมีขนาดเท่ากัน ปรากฏว่ามุมภายในและมุมภายนอก มีขนาดไม่เท่ากัน ถูกต้องไหมคะ เพราะฉะนั้นถ้าไม่เท่ากันเด็กๆก็จะตอบได้ทันทีค่ะ เนื่องจากมุมนี้คือมุมฉาก 90 องศา มุมนี้ 91 องศาไม่เท่ากัน แสดงว่า AB นะคะ ก็จะไม่ขนานนะคะ สัญลักษณ์แบบนี้คือไม่ขนาน ไม่ขนานกับ CD นั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ ลองดูข้อที่ 4 นะคะ ครูส้มสังเกตว่านี่คือเส้นตรง 1 เส้น เส้นตรง 1 เส้น และกำลังจะดูว่ามันขนานกันหรือเปล่านะคะ โดยที่มีเส้นตัด 1 เส้น ครูส้มนำมุมนะคะ ทั้ง2มุมนี้ซึ่งเป็นมุมที่อยู่บนมุมตรง มาลองบวกกัน ปรากฏว่า 69 องศาบวกกับ 111 องศาได้เท่ากับ 180 องศา ซึ่งเป็นมุมตรงจริงๆนะคะ และที่สำคัญค่ะ คอนเซปต์ของเส้นขนานเนี่ยจะต้องมีมุมแย้งเท่ากัน ถูกต้องไหมคะ มุมแย้งจะต้องมีขนาดเท่ากัน ปรากฏว่าครูส้มก็ลองมองว่านี่คือมุมแย้งนะคะ 69 และนี่ก็คือมุมแย้งจะต้องมีขนาดเท่ากันนะ ลองนำมาใส่ ปรากฏ 69 อยู่ตรงนี้ แล้วก็เกิดคอนเซปต์ของมุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดจะต้องรวมกันได้ 180 ซึ่งเป็นจริงค่ะนะคะ เราใช้ข้อพิสูจน์หลายอันเลยนะคะ ในการพิสูจน์ข้อ 4 แต่จริงๆเนี่ยแค่คอนเซปต์เดียวก็ตอบได้แล้วนะคะ ดังนั้นแสดงว่าจากภาพเนี่ย AB ขนานกับ CD จริงๆนะคะ